สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับปลาทูหอมทอดนะคะ แล้วก็มีซุปกระเจี๊ยบแล้วก็ผักเพียบเลยค่ะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้านะคะ เดี๋ยวไปกินกันเลย นี่เลยน้ำพริกปลาร้าเข้มข้นมากนี่ค่ะทุกคน น้ำพริกปลาร้า สูตรเข้มข้นนะคะ นี่เลย กินเสร็จแล้วก็มือเหม็นนะคะ <laughs> นี่ใส่ไปเยอะๆบางคนบอกว่าเห็นมีถ้วยน้ำพริกไม่เห็นตักเลยอะไรเงี้ย มิ้นตักตั้งแต่รอบแรกแล้วไง แล้วก็ นี่เลย มาขยำ โหสีแบบ จี๊ดจ๊าดมากค่ะ ขยำแล้วก็จะแบบนี้นะคะ สีแบบจี๊ดจ๊าดเข้มข้นเผ็ดถึงใจค่ะ นี่เลย กินกับผักอะไรก่อนทีนี้ นี่เลย ผักบุ้งลวก ผักบุ้งนานะคะ ชะอม ผักชีลาว มิ้นจะบอกว่า มิ้นทอดปลาทูใช่ไหมดู คือแบบน้ำมันกระเด็นใส่ มินนี่น้ำมันกระเด็นเมื่อก่อนมินกลัวน้ำมันมากเลยนะ ตอนสมัยยังทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะ คือน้ำมันกระเด็นใส่นี่คือแบบไม่อยากทำกับข้าวแล้วอะไรเงี้ยทุกวันนี้คือแบบ อืดมาก <laughs> คือโดนแบบบางทีโดนแบบเป็นแบบ เยอะมากเลยนะ ยอดฟักแม้ว ร้อนมาก แล้วก็อร่อยมากค่ะ ผักกันจองเนี่ยก็ไม่หมดสักที ลวกไว้ เสียงคอมดังค่ะ ชะอมนี่ก็กินได้แค่ตรงปลาย ให้มาซะยาวเลย เหลือแค่นี้ ไปปิดคอมแล้ว โอ๊ะหนามทิ่ม ห่อเหี่ยวหมดละ ที่เห็นมิ้นกินปลาอันนี้บ่อยอ่ะ เพราะว่า ตอนมิ้นไปเพชรบุรีอะค่ะ มิ้นซื้อมาแบบ ซื้อมาเยอะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็เลยเห็นกินบ่อยๆ ปลาทูมันหรือปลาทูหอมไม่รู้ <laughs> ทุกวันนี้มิ้นก็ยังสับสนอยู่เลยนะคะ ปลาทูมัน เพราะตัวใหญ่ แล้วก็มันค่ะ ไม่เค็มมาก หนามก็คมคม หนามชะอม เป็นเมนูที่แบบไม่มีอะไรนะ แต่อร่อยอ่ะ กินให้หมด โอเค วันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็จุกผักมากตอนนี้ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ